สวัสดีครับ ลูกค้าติดเครดิตติด BL พร้อมหรือยังนะครับ ถ้าพร้อมแล้ววันนี้นะครับ ผมจะไปส่งมอบสำหรับลูกค้าที่ติดเครดิตนะครับ ติดบูโรนะครับ ดาวน์เริ่มต้นที่ 25,000 บาทได้จริงไหมวันนี้ผมกับพี่ธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ 2019 จะออกเดินทางไปที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ กับนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้ว เดี๋ยวเรามาดูรถคันนี้กันเลยนะครับ คันที่จะไปส่งมอบบุรีรัมย์อำเภอโนนแดงไปชมกันเลยครับ ก็มาชมนะครับสำหรับลูกค้าที่ติดเครดิตนะครับ ติดบูโรนะครับ ถามว่าวันนี้นะครับ ลมก็อาจจะแรงนิดนึงนะครับ ก็ จะมีคลื่นลมด้านหลังมานะครับ อาจจะแรงอาจเสียงอาจจะไม่ชัดเจนเท่าไหร่ อาจจะเป็นเสียงลมนะครับ คันนี้เป็น Toyota Vigo Champ นะครับ 2.5 ปี 2012 นะครับ ที่สำคัญลูกค้าติดเครดิตนะครับ คันนี้ติดเครดิตติดบูโร ดาวน์ 25,000 บาทนะครับ ประกันรถจ่ายเองนะครับ แล้วก็ที่สำคัญได้ไปค่างวด 5,000 กว่าบาท 48 งวดนะครับสำหรับคันนี้แบบว่าทรงนี้เลยสวยๆเลยนะครับพ่นกันสนิมด้านล่างให้เรียบร้อย เก็บงานเก็บรายละเอียดต่างๆ ให้เรียบร้อย ขายตามสภาพนี้นะครับ แล้วก็สวดทรงนี้เลยนะครับ ในราคาอยู่ที่ 225,000 บาท ลูกค้าติดบูโรนะครับ คันนี้ลูกค้าติดเครดิตนะครับ ดาวน์ 25,000 บาท พร้อมคนค้ำ1คนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญลูกค้าพร้อมที่จะรับรถแล้ววันนี้เราก็จะเดินทางไปส่งมอบกันที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอโนนแดงนะครับ ติดเขตชายแดนไทยกัมพูชานะครับคันนี้เลยนะครับ แล้วที่สำคัญลูกค้าก็ไม่ได้มาดูรถด้วยนะครับ แล้วก็ดูแค่ผ่านรีวิวในช่องทางของ YouTube เรานะครับนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ แล้วก็ที่สำคัญโอนกรรมสิทธิ์ให้ลูกค้าให้ธนาคาร แล้วก็โอนให้ไฟแนนซ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ลูกค้าก็ต้องไปผ่อนกับไฟแนนซ์นะครับ ตามเงื่อนไขเลยนะครับ คันนี้โดนมุมหน้าขวามานะครับ โดนชนหน้ามารายละเอียดต่างๆ เราชี้แจงในคลิปให้เรียบร้อยแล้ว วันนี้พร้อมที่จะเดินทางกันแล้วนะครับ กับทีมงานหจกธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ 2019 นิพนธ์ออโต้คาร์พร้อมที่จะพาลูกค้าไปบ้าน กันเลยนะครับ ไปชมบ้านลูกค้าที่จองคันนี้และจัดไฟแนนซ์ผ่านนะครับ ไปกันเลยครับ ตอนนี้นะครับก็มาถึงที่บุรีรัมย์เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เดินทางนะครับมาถึงบุรีรัมย์นะครับ ลูกค้าก็ผมจะพามาชมนี่เลยนะครับ นี่นะครับถ้าใครมาถึงบุรีรัมย์ต้องมาเจอที่นี่เลยโรงแรมร้างตัวนี้นะครับ นี่เลยนะครับ อยู่แถวก่อนเข้าเมืองบุรีรัมย์นะครับ นี่เลย นะครับก็ของแท้นะครับ <laughs> ของแท้นะครับ ก็เราก็เดินทางกันต่อเลยนะครับ กับนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บอมีอีกแล้วครับขยับมานะครับ จากโรงแรมก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นรูปปั้นช้างนะครับ ตัวนี้อนุสาวรีย์นะครับพระ พระบรมนะครับ บรมราชาอนุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะครับคันอันนี้เลยนะครับ อยู่ของเมืองบุรีรัมย์สวยๆเลยนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ผมก็ กำลังจะเดินทางมุ่งหน้าไปที่
ออกจากวงเวียน
นะครับตาม GPS ไปเลยนะครับ ไปที่
ขับต่อไปอีก2 กิโลเมตร
ครับ ตอนนี้นะครับก็ใกล้ถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มีแต่ป่านะครับ ก็จะเป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับสำหรับลูกค้า ตอนนี้ก็ใกล้ถึงนะครับ ถึงอำเภอโนนดินแดงโนนแดงแล้วครับโนนแดงนะครับ ถ้าจำไม่ผิดโนนดินแดงหรือเปล่าจะชื่อนะครับ ก็ที่บุรีรัมย์เรานะครับ ตอนนี้ใกล้ถึงแล้วนะครับไปชมบ้านลูกค้ากันเลย แล้วก็ลูกค้าติดเครดิตด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เคสนี้ติดเครดิตครับ ออกได้จริงไหมสัมภาษณ์ลูกค้ากันเลยครับ สวัสดีครับก็มาถึงแล้วนะครับที่บ้าน ตำบล โนนดินแดงนะครับอำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับกับเจ้าโตโยต้าวีโก้คันนี้ เดี๋ยวอีกสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวมาสัมภาษณ์กับพี่สาวกันเลยนะครับสำหรับลูกค้าที่ติดแท็กซิ่งนะครับ พี่เขาติดแท็กซิ่งนะครับ ติดแท็กซิ่งในที่นี้หมายถึงว่าอะไรนะครับ คือติด เคยไปยื่นสินเชื่อเพิ่งมาแล้วก็เพิ่งอนุมัติไป แล้วก็จะมายื่นครั้งที่ 2 จะไม่ได้นะครับ กับธนาคาร ก็ต้องจัดไฟแนนซ์ขนาดกลางนะครับ เราก็จัดให้วันนี้มาอยู่ที่อำเภอโนนดินแดงแล้วนะครับ กับผมนิพนธ์ออโต้คาร์แล้วก็ทีมงานหจกธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ 2019 ไปกันเลยครับ บันทึกวิดีโอเรียบร้อยนะครับ ก็สวัสดีคุณพี่นะครับ วันนี้แดดจะร้อนหน่อยนะครับ แต่เรามาที่ บ้านอะไรนะ
บ้านซับคณิงจ้ะ
บ้านซับคณิงนะครับอำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ วันนี้มาส่งเจ้าคันนี้เลย Toyota Vigo Champ นะครับ 2.5 แล้วก็ที่สำคัญพี่ติดแท็กซิ่งนะครับ ติดแท็กซิ่ง และก่อนอื่นนะครับ ขอบคุณบริษัทไมด้าลิสซิ่งนะครับ ที่บริการจัดสินเชื่อให้นะครับ ออกง่าย ออกสบายบริการถึงบ้านได้ไหมพี่
จ้ะบริการถึงบ้านจ้ะ
อันนี้คือบริการถึงบ้านเลยนะครับ โดยแล้วก็คนซื้อหนึ่งคนคนค้ำหนึ่งคนนะครับสำหรับลูกค้าที่ติดนะครับ พี่ช่วยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ไม่ต้องเป็นไร เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ คือนะครับไม่ถนัดนะครับ วันนี้ตากล้องจำเป็นนะครับ ตากล้องจำเป็นขอให้นะครับกำลังมาทำหน้าบ้านนะพี่ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ พี่ถูกใจรถไหมเฮ้ย
ถูกใจจ้ะ
ตัวนี้คือพี่ไม่ได้ไปดูรถที่มหาสารคามเลย
ไม่ได้ไปดูจ้ะ
อันนี้
ดูแต่ในเฟซ
แล้วก็ออนไลน์ YouTube นะครับ
YouTube จ้ะ
กับช่องทางของ นิพนธ์
นิพนธ์ออเตอร์คาร์
นี่นะครับ ชัดเจนกว่านี้
บ่มีอีกแล้ว <laughs> จ้ะขอบคุณจ้ะ
โว้ยอีกแล้วนี่นะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับ วันนี้นะครับ ก็ตามรีวิวไหมพี่ตรงตามปก
จ้าจ้ะ
นะครับ แต่วันนี้พี่ธนยศยังไม่ได้มามอบปลาร้าเลย เดี๋ยวสักหน่อยพี่ธนยศก็จะมาถึงมามอบปลาร้าให้ลูกค้านะครับ ก็อดใจรอสักหนึ่งแป๊บหนึ่งนะครับ ลูกค้า แล้วก็ชมรถไปก่อนนะครับ แล้วก็เจอกันนะครับ อีกสักครู่หนึ่งนะครับ ขอบคุณนะครับพี่นะครับขออนุญาตนะครับ
จ้าขอบคุณค่ะ
พี่ธนยศมาถึงแล้วนะครับ ขออนุญาตถ่ายรูปนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ มอบของลูกค้าครับ ครับ ก็ขอบคุณนะ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
เดินทางปลอดภัยครับผม
สวัสดีครับ
ครับ
เอาเดี๋ยวขนาดลายได้มือนี่
ใช่ปะ
โอ้ถ่ายวิดีโอ
ไอพอดีเราก็มาถึงที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับตอนนี้ก็มามอบรถให้เรียบร้อยนะครับ แต่ว่ารถบรูไปทางไหนแล้ว
พี่ชาย
หาท่านได้เฮ็ดหมองจอดนะครับย่านตากแดด เพิ่นก็เลยไอ้มื้อนี้ผมกับมีปลาร้านะครับ ขายให้เด้อถ้าว่าเพิ่นแซ่บอ่ะขวดละ25 บาท อันนี้ผมให้กินฟรีแต่ว่าให้ขายลองเบิ่ง
จ้ะ
ครับ
เออถ้าว่าเพิ่นแซ่บอะผมสิได้มาแลนมาพี่อีก
จ้าจ้า
มาขายรถ
จ้าจ้า
จังสิแถมปลาร้า
ครับผม
อันนี้ปลาร้านะครับ ตราแม่ธิดานะครับบ่มีขายอยู่ไสนะครับ นอกจากร้านนี้หมองเดียวนะครับเขตบุรีรัมย์เพราะว่าบ่ได้เอาไปขายไสครับเอามาให้เพิ่นแล้วก็ให้เพิ่นขายลองเบิ่ง
จ้ะ
นะครับขวดละ25 บาทบ่แพงอันนี้เฮามาขายปลาร้ามอบปลาร้าให้นะครับ
นะครับ
พี่ไปยังไงไปเจอบ่ได้ไปเบิ่งรถ
บ่ได้ไปเบิ่ง
ไปที่ตามเพจมาโดดไป
โดนเติบล่ะ
โดนเติบแล้วบ่เกือบปี
เกือบปีประมาณเกือบปี
หาอยากไปเขาอยากได้รถ
จ้ะ
นะครับก็บ่ได้ไปเบิ่งทางไหนหรอกคือเบิ่งอยู่
บ่ได้ไปเบิ่งเนาะ
บ่
เห็นแต่ใน
โทรศัพท์ได้นี่เลยในเพจเลยก็เออ
นั่นแหละ YouTube เปิดไป YouTube แล้วก็ในเฟซ
ครับ ครับ
จ้ะ
เออก็เลยว่าเออ ไอเอาซะเอาไปจากคันเนาะ
ครับ
จ้ะ
เขาก็ไม่ได้ดาวน์ไลท์ตอนนี้ธนาคารจัดไฟแนนซ์มันยากยากนะครับ
นะครับ
มันยากขึ้นหลายเลยล่ะ
จ้ะ
ครับ
ลูกค้าบ่มีประวัตินู่นนี่นั่นไม่เอาเลยเขาไม่เอาเขาไม่รับจัดเลย
ครับ
นี่ปัญหามันก็มีแต่เราก็มีไฟแนนซ์ที่รองรับนะครับสำหรับลูกค้าที่อยากได้รถนะครับ ฝากติดตาม พี่พอใจในรถปะ
พอใจจ้ะ
เนาะ
จ้ะ
เอาเต็มๆไหม
พอใจค่ะ
นี่
ขอบคุณนะครับ
เอาพอใจในรถนะเพราะเรารายงานทุกจุดทุกหมองทุกวันเนาะเออก็เอามาให้กันใช้นะครับ ราคานี้ผ่อนงวดอยู่ที่ 48 งวด งวดละเท่าไหร่บุนี่เขาโทรมาเมื่อกี้นี่
60 งวด
60 งวดนะครับ
โอ้60 งวด
5,380 บาท
5,380 บาท
ดาว25,000
จ้ะ
ดาว 25,000นี่ครับ ถ้าอยากได้รถก็ฝากติดตามเผื่อเรามี มีพี่น้องอยากได้อีกแม่นว่าเมื่อกี้เนี่ยเพิ่นก็ว่าเพิ่นอยากได้อีกมีอยากได้อีกนะครับเดี๋ยวก็ติดตามเพื่อผมมีรถสวยๆหรือว่ามีรถห้างๆเก่าๆนะครับ
ครับ
อยากได้แม่นว่าล่ะผมก็สิตีเทิร์นขายกันไปคันละ30,000
ครับ
40,000ก็มี
ครับผม
ถ้ามันมีเข้ามานะครับสมมุติว่ามันมาตีเทิร์นถ้าอยากได้ก็ผมขี่มาส่ง
จ้ะ จ้ะ
ดีป่ะครับพี่ถือว่าผมขี่มาส่งเนี่ยหมายถึงว่า
ดีครับ
หรือว่าจะเอาใส่สไลด์มานี่ที่จริงผมมีรถสไลด์อยู่นะครับผมอยากจะซื้อรถสไลด์อยู่เนี่ยแต่ว่าผมว่าถ้าขี่บ่ฮอดบ้านลูกค้าแล้วนี่ บ่ต้องเอามาส่งเพิ่นเออบ่มั่นใจอีหลีแม่นอันนี้ในใจผมเนาะถ้าเกิดว่าสไลด์ลงมาปุ๊บปุ๊บบาดพี่ขี่ไป2-3
เรามั่นใจ ครับ
กิโลผ่านห้างแม่นบ่ล่ะอันนี้เฮาแลนมาจากกิโลเนี่ย
ครับ
300 กว่ากิโลครับ
300 กว่าโล
300 กว่ากิโลนะครับ มาถึงบ้านลูกค้าด้วยความเชื่อมั่นของเราด้วย เพราะว่าหนึ่งเราก็กลัวเอาของขี้ลายมาให้ลูกค้าขี่รถบ่ฮอดมีแต่ซ่อมก็ยากเนาะ
ครับผม
คันสิซ่อมก็โทรหาพวกผมก่อน <laughs> คันมันเป็นหยังนะครับเพราะว่ารถเก่าเนาะมันก็มีแน่แต่ว่าถ้าเกิดมีอาการอะไรก็มาปรึกษาพวกผมได้
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
แล้วก็พวกผมก็สามารถให้คำแนะนำได้
จ้ะ
ครับ
มันบ่ทีมกันเป็นพี่น้องกันแล้วเอาปลาร้ามาให้กินแล้วนะครับ
จ้ะ จ้ะ
อยู่ไก่กับมาเลยพี่นะเป็นบอ
ครับผม ครับ
ลาไปก่อนนะครับ
ครับผม
บอว่า
เจอกันคลิปหน้านะครับ
เออรอกันคลิปหน้านะครับพรุ่งนี้เราจะไปส่งที่กาฬสินธุ์ต่อนะครับสำหรับรถเก๋ง
ครับผม
นะครับจบเงินสดลูกค้า
นะครับ ลูกค้าจบเงินสด เราก็ขายไปขาดทุนก็ช่างนะครับ เพราะว่ามัน รถธนาคารมันจัดยากแล้วไฟแนนซ์ก็ไม่ยอมจัดรถมันจะยากขึ้นไปหลายๆอย่างรถก็มันยากครับ ตอนนี้ถ้าใครอยากรถง่ายๆ ก็ฝากติดตามนะครับ ของบริษัทไมด้าลิสซิ่งก็กราบขอบพระคุณมากๆครับของไมด้าลิสซิ่งสาขาสุรินทร์
นะครับสาขาสุรินทร์นะครับขอบคุณนะครับ
นะครับ สุรินทร์มาส่งที่นี่มาเซ็นให้ผมเลย
ครับผม
ผมบ่ต้องมาเองหลายๆรอบแต่เขาก็ตรวจสอบเนาะวันนี้เขาก็โทรมาถามว่าได้รับรถแล้วยัง
จ้ะ
ครับเขาก็ต้อง confirm
จ้ะ
เขายันลูกค้ายังบ่ได้รับรถเราเต็นบ่ได้เป็นลงรถจริงสินะครับเขาก็ต้องไปผมก็ยังบ่ได้เงินนะนี่ผมยังบ่ได้เงิน
จ้ะ
จนกว่าว่า ไอ้ ผู้ละอาทิตย์หน้าผู้ละเบิ่งส่งจึงสิได้เงิน
ครับ
ขี่เลยครับมีใส่มีขี่นะครับเนาะฝากร้านเนี่ย
ครับผม
ติดตามมาพี่ก็ติดตามมาบ่
ครับ
รู้ว่าแฟนไอ้เดี๋ยวผู้นี้ติดตามผู้นี้เนาะ
จะฝาก นิพนธ์ออโต้คาร์
ครับผม
ฝากไว้ด้วย
สโลแกน
ชัดเจนกว่านี้ว่ามีอีกแล้ว
นี
นี่นะค่รับขอบคุณนะครับ
ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วนะครับมาขอบคุณมากๆนะครับผม
นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ